กำลังไปลอนดอนนะคะ ก็นั่งรถไฟจากลิเวอร์พูลครั้งแรกนะ เพราะว่าครั้งที่แล้วที่ไปแมนเชสเตอร์มันเป็น rail replacement ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่นั่งรถไฟนะคะ ก็ถ้าเป็นขึ้นรถไฟที่ลิเวอร์พูลนะคะ ก็แบบว่าง่ายมาก แล้วก็ถ้าเราซื้อตั๋วใน Trainline อ่ะ มันก็จะบอกแพลตฟอร์มเราตั้งแต่อยู่ในแอปเลย เพราะฉะนั้นเดินมาเราไม่ต้องดูป้ายที่สถานีด้วยซ้ำที่ไปลอนดอนเนี่ยก็ได้ตั๋วถูกมากๆ เพราะว่าซื้อไว้ล่วงหน้านะคะ ก็คือจากลิเวอร์พูลไปลอนดอนแค่น่าจะ 9 ปอนด์อ่ะ 9 หรือ 10 ปอนด์ประมาณนี้นะคะ หลังจากลด railcard แล้วนะ ก็ถูกมากแต่ขากลับไม่ถูกนะแต่รวมๆแล้วไปกลับถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเรามีงานมากมายนะที่ต้องทำแต่ว่าเนี่ยแหละก็เอาใส่ iPad มาด้วย เดี๋ยวจะทำระหว่างนั่งรถไฟไปนี่แหละ เวลาเดินทางในรถไฟก็น่าจะประมาณ 3 ชั่วโมง ก็น่าจะอ่านหนังสือได้สักนิดนะคะ แล้วก็รถไฟนี้มันเป็นแบบไม่ได้แบบ reserve ที่นั่งนะ ก็คือมาขึ้นมาปุ๊บเราก็เลือกได้เลยเราอยากนั่งตรงไหนนะคะ แล้วก็มันจะมีแบบ เป็นโต๊ะแบบนี้ แต่มันก็ต้องนั่งกับชาวบ้านเขาใช่ไหม แล้วก็มีแบบหันหน้าไปแบบนี้ เหมือนหันหน้าสวนทางกับรถไฟอ่ะ เราก็ควรจะนั่งแบบนี้ใช่ไหม แบบว่าไปทางที่รถไฟวิ่งนะมันจะได้ไม่เวียนหัวนะ มาเปลี่ยนรถไฟ 55 นาทีนะคะ นี่จะให้ดูว่าสถานีรถไฟมันควรมีที่เก็บจักรยานแบบนี้ แล้วคนก็จะได้ขี่จักรยานมาเพื่อที่จะต่อรถไฟไปที่อื่น นี้กำลังเดินไปบิ๊กเบนนะคะ ก็คือไปแลนด์มาร์กก่อนเลย เพราะว่าไม่เคยมา นั่งรถเมล์มานะ เมื่อกี้สาย 91 น่าจะประมาณ 1.75 ปอนด์ ซึ่งถูกกว่า Tube นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวจะลองนั่ง Tube ด้วยนะคะ มืดแล้วอะยังไม่ทันเห็นอะไรเลย แล้วก็ first แบบ feeling ที่มาลอนดอนครั้งแรกนี่คือแบบ มันวุ่นวายไปไหนแบบ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแบบมันเป็น Friday night ด้วยไหม ก็คือแบบ คนเยอะมาก รถก็ติด รถก็เยอะแบบขวักไขว่ไปหมดอะเส้นริมน้ำเขามีทางจักรยานด้วยอะเป็นเลนจักรยานแบบนี้ ดีอะเพราะว่าคนก็มาปั่นจักรยานได้ปลอดภัย อะไรที่มีแบบ dedicated bicycle lane อะคือดี เดี๋ยวกรุงเทพเจอแน่ เราพูดจริง แม่น้ำเทมมันเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยามาก แบบว่า character ดูดิ สีน้ำหรือว่าโป๊ะเรือ ตอนนี้กำลังเดินไปบิ๊กเบนนะทุกคน ซึ่งบิ๊กเบนก็อยู่ข้างหน้าเราแล้ว แต่ว่าถ้าเราอยากเห็นวิวบิ๊กเบนจากบนสะพาน เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปบนสะพานเวสต์มินสเตอร์บริดจ์นะคะ ลอนดอนของแท้มีรถอะไรเนี่ย คนนั่นนะบิ๊กเบน โอ้ยมาตอนกลางคืนก็จะประมาณเนี้ย ไม่ใช่กลางคืนเลยนะ ตอนนี้คือเพิ่ง6 โมง หอมมากเขาขายอะไรวะนั่นน่ะ มีซุ้มอาหาร เดี๋ยวจะต้องไปหาที่กินนะคะ มันเป็น sausage กับบาเก็ต ทุกคนมันเท่มากเลยว่ะ ก็คือรถไฟมันมาพอดีแล้วรถไฟก็อยู่ข้างเราแบบนี้เลย แต่สะพานที่เดินอยู่ตอนนี้นะคะ คือ Golden Jubilee Bridge จริงๆมันมีหลายสะพานที่ติดกันแบบนี้เลยอะก็คืออีกอันหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็มีสะพานรถไฟ แล้วก็ถัดจากสะพานรถไฟเห็นว่ามันจะมีอีกอันหนึ่ง คือแม่น้ำเทมอะทั่วอังกฤษมันก็จะมี อีกฝั่งหนึ่งเป็นอันนู้น อันนั้นสะพานอะไรไม่รู้ ก็คือมีหลายสะพานมากๆ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าคนข้ามได้ทุกสะพานไหมนะคะ ทุกคนตรงนี้มันเหมือน กรุงเทพไม่ไหวแล้วอะตรงนี้มันเหมือนแบบ สะพานอะไรเดียสะพาน พระรามสามมันก็จะสูงกว่านี้หน่อยเนาะแล้วก็เหมือนแบบ ถ้าพูดถึงสะพานพุทธมันก็ต้องมีเขียวๆด้วย มันเหมือนสะพาน พระปก มากๆโคตรเท่ ทุกคนเหมือนทราฟาการ์สแควร์จะมี Christmas market แล้วนะคะ เอาจริงป่ะไม่เคยเดิน Christmas market เลยแล้วก็ไม่รู้ว่า มันเป็นยังไงทำไมคนถึงชอบ Christmas market กัน ทุกคนตรงนี้เป็นเลสเตอร์สแควร์นะคะ ก็มี Christmas market แล้ว อยากกินผลไม้เว้ย แล้วก็ผ่านร้านนี้ ก็เจอสตรอเบอรี่กับกล้วย แต่ว่าต้องราดนูเทลล่าด้วย
Say no, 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 no. I say better, okay. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready.
เราเดินผ่าน British Museum พอดีนะคะ แล้วมันก็ วันนี้มันยังไม่ปิด ปกติเขาก็จะปิดเร็วไม่รู้ปิดกี่โมงอะแต่ว่าวันนี้วันศุกร์เขาปิด สองทุ่มครึ่ง ตอนนี้ สองทุ่ม ก็แบบเดินเข้ามาเลย เดินเข้ามาเลย ไม่ได้จองตั๋วอะไรทั้งนั้น แต่จริงๆปกติมันเข้าฟรีนะ แต่ว่าเขาก็จะแบบ เพื่อความ สะดวกก็ให้กดจองตั๋วเข้ามานิดนึงก็ดี โอ้ ถึงบ้านเพื่อนแล้ว แต่เพื่อนไม่ออกมาต้อนรับ ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมเธอไม่ออกมารับฉันล่ะ
เป็นใส่ชุดนอนเลย
อันนี้เป็นฝั่งที่เพื่อนอยู่นะคะก็
เฮ้ย เธอบล็อกเหรอ
แล้วก็นี่เป็นโต๊ะทำงานของเพื่อนเหรอ
เออใช่ใช่
โอ้ยเก้าอี้ไม่ปวดหลัง
ก็แบบ
มีที่ support จออย่างด
เออเก้าอี้ไม่ปวดหลังเว้ยคือแบบดีมาก
ี เมาส์ก็อย่างดี นี่คือแบบ
ดีมากเก้าอี้ตัวนี้ดีมากแต่ว่า
ในวัย 30
แพงเหมือนกันก็นี่ก็คือครัวเล็กๆของฉัน
ครัว
เออก็มีแบบ
เฮ้ยน่ารัก
เออก็เครื่องซักผ้าครัวของตู้ยงตู้
นี่ห้องนอนในวันนี้นะคะกำลังรอเพื่อนมาจากสกอตแลนด์อีกคนนึง ซึ่งมาถึงตี 1